สวัสดีครับเจมาโตกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับของขาย เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาเฉพาะของขายธรรมดาด้วยมีกิจกรรมเติมเงินมาด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมเติมเงินในรอบนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเติมเงินแล้วได้รับเพชรเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็เติมไปเถอะคุ้มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ได้เพชรฟรีนะ ซึ่งกิจกรรมเติมเงินก่อนละกันนะครับ กิจกรรมเติมเงินตัวนี้เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 7 ตุลาคมนี้นะครับ มีการเติมเงินหลายระดับมากๆเลยตั้งแต่ 1 เพชรนะครับ เติมเงิน 1 เพชรเนี่ยน้องจะได้กล่องสุ่มเพชรนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เพชรตั้งแต่ 40 เพชร 80 เพชร 100 เพชร 1111 เพชร 2222 เพชร หรือว่า 3333 เพชร ง่ายๆก็คือเติมไปถูกสุดนะครับ ยังไงก็ได้การันตีขั้นต่ำ 40 เพชรเนี่ยเติมถูกสุด 94 เพชร ความจริงเติมในเว็บน่าจะถูกกว่านี้นะครับ ที่ พวกเว็บเติมเกม .com อะไรอย่างนี้นะก็จะมีราคาถูกกว่านี้ นี่เราก็ได้ไป 94 เพชรแล้วก็บวก 40 เพชรไปเลยนะครับ อันนี้ก็การันตีขั้นต่ำสุดคือ 40 เพชรนะ เติม 1 เพชร สูงสุดคือ 3,333 เพชรสำหรับคนดวงดี นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นขั้นๆต่อไปเรื่อยๆด้วย เติม ก็ขั้นต่ำ 30 เพชรนะครับ 30 เพชรไม่ใช่ 40 เพชรโทษ 30 เพชร 40 เพชร 80 เพชร 100 เพชร 1111 2222 ก็ 3333 เพชร สวยสุดคือ 30 นะโทษทีที่พูดผิดนะจากนั้นก็จะเป็นเติมเป็นขั้นๆนะครับ 50 เพชรได้เพชรเพิ่ม 33 100 เพชรได้เพชรเพิ่ม 44 นะครับ 300 เพชรได้เพชรเพิ่ม 55 600 เพชรได้เพชรเพิ่ม 66 1,000 เพชรได้เพชรเพิ่ม 77 แล้วก็ 1,600 เพชรได้เพชรเพิ่ม 88 อันนี้ขอคำนวณแบบไวๆให้นะครับ ก็คือน้องเติม 1,600 เนี่ยน้องจะได้เพิ่มขั้นต่ำเลยคือ 393 เพชรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดวงดีก็อาจจะได้ไปถึง 3,300 กว่าเพชรนะ แล้วแต่ดวง ก็ มีน้อยก็เติมน้อย แล้วก็ไปลุ้นเอา แต่มีเยอะก็เติมไปเถอะเต็มๆ เพราะว่าโบนัสก็ขั้นต่ำประมาณ 25% ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โบนัส 25% โอเค นอกจากตัวกิจกรรมเติมเงินแล้วนะครับ เราก็จะมีของมาขายด้วยนะครับ ซึ่งของรอบนี้ก็ ถือว่าเท่นะครับ ถือว่าเท่ เป็นของใหม่ 2 ชิ้น แล้วก็ของเก่า 1 ชิ้นมาในกิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีนะครับ แนวนี้ นี่ ของเก่าก่อนแล้วกันนะครับ ของเก่าจะเป็นตัวอุดระยะประชิด ไม้เบสบอลตัวนี้นะครับ Breezy Strike นะ นี่ ก็จะเป็นแบบเหมือนกังหันลมนะครับ ระดับสีทองตัวนี้ก็คือถือที่หน้าล็อบบี้ได้หมุนให้ดู มันจะมีเอฟเฟกต์หมุนของมันเองด้วยนะ เห็นปะ เท่ปะ ปกติไม่ค่อยเห็นแบบเอฟเฟกต์โมเดล หมุนเท่าไหร่โมเดลมันจะชอบอยู่นิ่งๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์หมุน ตัวที่โมเดลหมุนก็จะมีตัวนี้ ไม่ตัวนี้โมเดลก็อยู่นิ่งเอฟเฟกต์หมุนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โมเดลหมุนเองเลยนะครับหมุนจากโมเดลแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มด้วย ตอนถือก็จะประมาณนี้ เป็นกังหันลม แปลกดีแปลกดี ถ้าดูเราจะไม่เห็นแบบว่าตัวที่โมเดลมันมีการหมุนเห็นปะ เนี่ยพวกนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ขยับหมดเลยตัวนี้มันเหมือนเป็นเลื่อยก็จริงแต่ว่าเอฟเฟกต์มันก็ขยับที่ตัวใบเลื่อยเห็นปะ เป็นตัวเอฟเฟกต์ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่โมเดลหมุนมั้งนะขยับที่โมเดลอนาคตจะมีของที่โมเดลหมุนๆอย่างนี้มาอีกก็ได้นะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่ง นะต่อไปอันที่สองอันที่สองน่ารักมากนะ อันที่สองจะเป็น กลูวอล ระดับสี ทองนะ เป็นจานเหมียว นะด้านหลังนี้ก็จะเป็นแบบ กองหนังสือนะกองความวิจัย การวิจัยของอาจารย์เหมียว เยอะแยะมากมาย ส่วนข้างหน้าเป็นแบบอาจารย์มาสอนใช้ปืนนะ นี่ ด้วยแบบหน้าตาที่ สับสนและงงงวย อาจารย์น่าจะเองด้วย อาจารย์ถืออะไรเนี่ยนี่ถือไม้ทำไมอาจารย์ อาจารย์จะถือกัญชาแมวอยู่ก็ได้สภาพเป็นแบบนี้นะครับ โอเค <laughs> ของข้างหลังก็จะมีปืนอะไรบ้างอันนี้กอซ่า ใช่ไหมหรือฟาร์มาสวะ กอซ่าผสมฟาร์มาสไงก็ไม่รู้ในนี้ซองควงนะครับ M1887 อันนี้จะเป็นMP40 แล้วก็นี่เป็นอูซี่ ทำไมนี่เหมือนฟาร์มาสผสมกอซ่า กอซ่าอ๋อกอซ่าจริงด้วย กอซ่าปืนข้างหน้ามันจะแบบ ชี้ฮะเข้าหากัน นะ ฟาร์มาข้างบนก็จะมีอันนี้ มันก็เหมือนฟาร์มาผสม กอซ่า นะใช้เลยแล้วกัน นี่ น่ารัก นะครับ ต่อมา อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายจะเป็นชุดนะซึ่งชุดนี้สวยมากนะครับเป็นชุดพละ แนวเกาหลี ระดับสีม่วงมั้ง ใช่ไหม ม่วงใช่ ก็จะคนละแนวกับชุดที่มาขายเมื่อวานนะครับใครชอบแนวชุดแฟนตาซีหน่อย นะก็ไปซื้อชุดเมื่อวานใครชอบชุดแนวแบบว่าชีวิตจริงนะอยากเป็นหนุ่มเกาหลีสาวเกาหลีก็ชุดนี้ได้ นี่ตัวนี้ใส่ได้2เพศด้วยนะครับ นี่หมุนให้ดูไกลๆ แล้วก็หมุนให้ดูใกล้ๆ นี่ แจ็ค part นะครับ part เสื้อ ข้างในเป็นเสื้อโปโลแล้วก็ด้านนอกเป็นเสื้อเหมือนเป็นเสื้อแจ็คเก็ตคลุมนะ กางเกงก็เป็นเกงพละแหละ แล้วก็มีรองเท้าพละกับทรงผม นะ รักใส่มุลเล็ต เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครผู้หญิงมาให้ดู
Tay chân đâu hết rồi nào?
Hello? Hello? Can you hear me? Hello? Hello? Can you hear me?
ฮัลโหล นี่นะครับ นี่คือตัวผู้หญิงนะก็จะเหมือนกัน น่ารัก ทรงผมนะครับ เสื้อกางเกง ก็รองเท้า เป็นชุดที่เอาไปใช้ได้นะใครอยากแบบแต่งเป็นทีมเป็นแก๊งนะครับก็เอา
Speak louder.
ชุดนี้ไปใส่ได้ นะราคานะค่าสุ่มก็ เริ่มต้นที่7เพชรนะครับแล้วก็19เพชรนะ49เพชร99เพชร199เพชร399 499ผิด7 19 49 99 199 299 399ก็499นะครับก็8ครั้งราคาหมด ตู้ สำหรับคนดวงซวยก็อยู่ที่ 1,570 เพชรเท่าเดิมนะครับ1570 เพชรก็ถือว่าไม่แพงเลยนะได้ชุดที่ใส่ได้ทั้งผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยแล้วก็ได้ไอวอลแมวสุดน่ารักด้วยนะครับ คุ้ม สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า